ครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาติดแผงโซลาร์เซลล์ครับโดยช่างบุญส่งปักกิ่งครับ นี่นี่เดี๋ยวดูแผงนี่ครับดูนี่นี่เดี๋ยวซูมให้ดูนี่แผงประมาณสามสิบ สี่สิบคูณสามสิบครับ
ก็สวัสดีครับ
สปอตไลท์หนึ่งดวงครับ เราจะวางบนหลังคานี่แผ่นแมกกาซีนนะครับเนี่ยมันจะมีขายึดพร้อมเรียบร้อย
ครับ
ดำเนินงานโดยช่างบุญส่งปักกิ่งครับนี่ท่านี้เลยครับโอเคครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ย โอ้โห
ตอนนี้เราก็แหย่สายเราไปก่อนนะครับโดยช่างบุญส่งครับ ตามมันจะมีสายแถมมาให้ประมาณสามเมตรนะครับ
ออกไอเดียไม่ทำความเสียหายให้กับหลังคาตึกครับ
ใช่ครับเราไม่ต้องเจาะหลังคานะเพราะสายมันเล็กเรา แหย่ตามลอกช่องของรางน้ำอ่ะลงไปข้างล่าง เราจะลงไปดูข้างล่างกันนะว่า จะเป็นยังไง เนี่ย ช่างบุญส่งลากสายลงไปแล้วเราจะลงไปดูข้างสายข้างล่างนะ ไป ลงบันไดก่อน สูงมาก สูงกว่าการประมาณห้าเมตรสี่เมตร ดูสายก่อน โอ้ย ส่ง เออลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยลงมาลงมา ลงมาลงมา เรื่อยๆเรื่อยๆ อีกอีกอีก อีกอีกใกล้ถึงแล้ว อีกอีก เดี๋ยวจะรับสายก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราใส่ขายึดเสร็จแล้วก็ใส่แผงนะครับท่านผู้ชม ขายึดใส่กับน็อตนี่เลยเนี่ยน็อตหลังคาเนี่ย มันมีรูมาให้เราเราก็ถอดน็อตนี้ออกแล้วก็ ใส่ใหม่เข้าไป ขันให้แน่น แล้วก็ยึดแผงเข้าไป นี่ นี่เลย ช่างบุญส่งกำลังประกอบแผงอยู่ สายเราแย่มาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เพื่อมันจะมาเข้าหลอดเนี่ย เนี่ย คล้ายๆกัน เราจำคล้ายๆกันแล้วก็หมุนเกลียวมันจะเป็นเกลียวให้เราหมุนนะ เนี่ย เป็นเกลียวให้เราหมุนแล้วก็มีเนี่ยยาง กันฝนกันน้ำด้วย ให้มันแน่น เวลาเสียบเวลาเสียบมันจะยากหน่อยนะจะลำบากมากแต่มันแน่นดีมากๆเลยเนี่ย ยางนิ่มๆ ส่วนตรงหัวเนี่ยไม่มีหัวเนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันจะเขี้ยวเนี่ย ตอนนี้เราก็ติดตั้งหลอดเรียบร้อยสปอร์ตไลท์นั้นแล้วก็จะสอบเสียบสาย
ว่าตรงว่าเขา
เออ เสียบว่าตรงกับว่าเขา มันเสียบยากกันนะเจ้าต้องต้องต้อง พยายามหน่อยหนึ่งไม่เสียบเขายากเด้ ทำได้ก็ลงมา เดี๋ยวเดือนมันจะหัก
ได้อยู่ ก็เลยทำเนี่ยกันก็ต้องเฮ็ดยังอีกแล้ว
ขนาดแล้ว ดันบกเลย
เบิ่งไง เบิ่งไงมันตรงไหมอ่ะ
เออ
ทางมันมีเหลี่ยมอยู่
เข้ายังเออไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้ว ไฟโชว์แล้วเอา หมุนหมุนเข้าไปหมุนยัง
หมดเลย
เออหมุนหมุนเออ หมุนให้แน่นเลย เออนั่นนะครับแค่นี้ก็ จบ ปรับหลอดขึ้นจะน้อยนะแหงนขึ้นจะน้อย
เอาจิ้มนะจิ้ม